สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพยากรณ์สภาพอากาศนะครับประจำวันกันนะครับทั้งแบบเรดาร์สภาพอากาศและแบบจำลอง พยากรณ์อากาศนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับทางโซนภาคใต้ เข้าฤดูฝนนะครับก็ให้ระวังเรื่องของฝนตกและพายุนะครับ เรดาร์สภาพอากาศหรือเรดาร์ตรวจอากาศนะครับเป็นการวัดค่าเรืองแสง ด้วยเรดาร์ดอปเปอร์นะครับบ่งบอกถึงฝนหิมะลูกเห็บที่เกิดขึ้นจริงนะครับหรือปริมาณน้ำที่คาดการณ์ ในเมฆสะท้อนย้อนกลับจากเป้าหมายนะครับ จากทาง หน้าจอนะครับก็จะเป็น แผนผัง ภาพที่สะท้อนย้อนกลับบ่งบอกถึงสภาพของฝนนะครับ เรดาร์สภาพอากาศนั้นนะครับ ที่บ่งบอกจะเป็นลักษณะของสีนะครับ ระดับสีที่ บ่งบอกนะครับก็จะมีสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีแดง และชมพูเข้มนะครับ สีฟ้าก็จะบ่งบอกถึงฝนเล็กน้อยนะครับกระจัดกระจายนะครับ สีเขียวก็จะบอกถึงปริมาณฝนที่ ปานกลางนะครับสีเหลืองก็จะบอกถึงปริมาณฝนที่ตกหนักนะครับและสีแดงก็จะเป็นปริมาณฝนที่ตกค่อนข้างหนักมาก และแดงเข้มหรือชมพูเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงพายุฝนนะครับ ในช่วง ดังภาพนี้นะครับจะเป็นการพยากรณ์อากาศนะครับ สิบสองชั่วโมงย้อนหลังนะครับ จะเป็น ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับช่วงเที่ยงนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกา ครึ่งนะครับจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาครึ่งนะครับ ก็จะเป็น ช่วงฝนที่ ผ่านมาแล้วนะครับก็จะบ่งบอกถึงว่าในช่วงของช่วงเที่ยงนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกา ถึง สิบสองนาฬิกานะครับก็จะปริมาณฝนที่ตกหนักก็จะอยู่ในโซน อำเภอหาดใหญ่นะครับ และในส่วนของทาง ตรังนะครับ จะมีฝน ตกหนักมากนะครับแล้วก็กระจายทั่วโซนทางภาคใต้นะครับตั้งแต่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช สงขลายะลานะครับ ในช่วง สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับก็จะมีปริมาณฝนที่ค่อนข้างทางโซนอ่าวไทย จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและก็ทางหาดใหญ่ยังมีฝน ตกหนักอยู่นะครับเป็นบางแห่งนะครับและก็ในโซนทางปัตตานี นะครับนราธิวาสบางส่วนนะครับ ในช่วงของ สิบหกนาฬิกานะครับฝน ก็จะ ทางหาดใหญ่ก็ยังมากอยู่นะครับทางนครศรีธรรมราชฝั่งอ่าวไทยนะครับและก็ทางในโซน ปัตตานีนะครับและก็ยะลาบางส่วนนะครับ แต่เข้มก็จะในโซนอ่าวไทยของสงขลานะครับ ในช่วงของ สิบแปดนาฬิกานะครับ สิบแปดนาฬิกา สิบเก้านาฬิกาเนี่ยนะครับ ฝนเริ่มอ่อนกำลังลงนะครับทางโซนของหาดใหญ่เนี่ยก็จะเบาบางนะครับแต่ อาจจะมา เข้มยังนคร นราธิวาสบางส่วนนะครับ ในโซนส่วนนครศรีธรรมราชก็ เบาบางนะครับสุราษฎร์ธานีก็เบาบาง นะครับฝนเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วนะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ จะเห็นว่า โซนสีทางหาดใหญ่นี้ น้อยลงนะครับ ก็ปริมาณฝนก็พัดไปทางฝั่งอันดามันซะมากกว่านะครับแล้วก็โซน ยะลา ยังมีฝนตก เป็นหย่อมๆอยู่นะครับทางโซนสุราษฎร์ธานีบางแห่งนครศรีธรรมราชก็ บางอำเภอนะครับ ก็ประมาณในช่วง ยี่สิบสามนาฬิกานะครับช่วงเวลานี้ นะครับ ฝนทางโซนใหญ่ก็มีเป็นหย่อมๆนะครับและก็โซนที่ทางอ่าวไทยนะครับทางนครศรีธรรมราชและก็สุราษฎร์ธานีอันนี้ผ่านไป นะครับเบาบางแล้วนะครับแต่ยังหนักในโซนยะลานะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ พยากรณ์อากาศของทาง จี เอฟ เอส กันบ้างนะครับว่าจะมีลักษณะของฝนในช่วง วันเวลาที่จะชี้แจงให้ท่านได้รับทราบกันดังต่อไปนี้นะครับ ครับเรามาดูแบบจำลองพยากรณ์อากาศกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น แบบการคำนวณนะครับแบบ จี เอฟ เอส นะครับของทางโซนสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ก็มาดูในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ในประมาณ เก้าโมงนะครับ วันที่ยี่สิบสอง สิบหกนาฬิกานะครับช่วงนี้ก็จะเป็น ฝนนะครับที่จะมากในส่วนของ โซนนครศรีธรรมราชนะครับ วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนี้ฝนก็จะเบาบางนะครับจะไป ทาง อันดามันมากกว่านะครับจะพัดไปทาง นู้นนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่นะครับวันที่ยี่สิบสาม ช่วงคืนวันที่ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ฝนก็ยังเบาบางอยู่นะครับ ก็อย่างโซนทางด้านอ่าวไทยเนี่ยก็จะมีฝน ตกหนักอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์นะครับแบบ จี เอฟ เอส นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเรามาวิเคราะห์ โซน แบบจำลองนะครับอากาศ อี ซี เอ็ม นะครับ ก็จะ อีกแบบหนึ่งนะครับค่อนข้างที่จะ แตกต่างกันบ้างนะครับ ในส่วนของ แบบพยากรณ์อากาศ แบบ จี เอฟ เอส เนี่ยนะครับในวันที่ วันศุกร์ นะครับ ที่ยี่สิบห้า นะครับก็จะเห็นปริมาณ ของฝนนะครับก็จะ ตกหนักนะครับในโซน ทางนครศรีธรรมราช นะครับ ทางชุมพรนะครับ ถ้าเรามาดู ในส่วนของทาง อี ซี เอ็ม เนี่ยนะครับจะเห็นว่าในช่วงวันที่ยี่สิบสี่นะครับช่วงแปดโมงเนี่ยนะครับ จะมีปริมาณฝน หรือพายุนะครับ จะเห็นว่าเป็นสีเข้ม นะครับ ทางโซนนครศรีธรรมราชนะครับนี้ซึ่งปริมาณฝนนะครับที่ ก่อตัว ทางอันดามันนะครับ โทษนะครับทางอ่าวไทยนะครับแล้วก็เคลื่อนตัว วันที่ยี่สิบสามวันที่ยี่สิบสี่ นะครับวันที่ยี่สิบสี่นี้ ประมาณเที่ยงคืนเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่า บริเวณอ่าวไทยบริเวณทาง ฝั่ง นครศรีธรรมราช นะครับ ฝั่งโซนอ่าวไทยพัทลุงหาดใหญ่เนี่ยก็จะมี ปริมาณสีเหลืองเข้มนะครับ ถ้า อีกแบบจำลองหนึ่งเนี่ยนะครับทางของทางยุโรปเนี่ยนะครับ ในวันที่ยี่สิบสี่นะครับหกโมงเนี่ยนะครับ หกโมงเช้านะครับเจ็ดโมงนะครับ ปริมาณฝนนะครับที่จะ ตกหนักนะครับหรือ ตกหนักมากนะครับในโซนทางหาดใหญ่นะครับช่วง วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยนะครับ บ่ายสอง แล้วก็ บ่ายสี่โมงเนี่ยก็เคลื่อน ตัวไป ทางโซนนครศรีธรรมราช นะครับไปทางชุมพรแล้วก็จะออกไปทางอันดามันนะครับ นี่พยายามที่จะเน้นในโซน ของช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ให้ดู ตามแบบจำลองพยากรณ์อากาศนะครับของทางยุโรปนะครับ อี ซี เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่ต้อง เฝ้าระวังไว้นะครับแต่ในส่วนนี้ทางอุตุนิยมวิทยาของทาง ประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้ประกาศเพราะว่า ช่วงระยะเวลาวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ยังห่าง กันนะครับยังมีผล ทางลมเนี่ยนะครับสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศนะครับแบบล่วงหน้าประมาณหกวันนะครับเราได้ปักหมุดไว้ที่อำเภอหาดใหญ่นะครับก็เริ่มวันศุกร์ที่ สิบแปด นะครับโดยรวมก็จะมีเมฆหมอกแล้วก็มีฝนเป็นบางช่วงนะครับอยู่ที่ ปริมาณหนึ่งมิลลิเมตรนะครับไม่ถึงสองนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ช่วงเที่ยงก็มี แดดจ้าบางช่วงนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบหก องศานะครับต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศานะครับ วันเสาร์ที่ สิบเก้า นะครับปริมาณ ฝนตกก็ใกล้เคียงกันนะครับในช่วง เที่ยงมีแดดจ้าเล็กน้อยนะครับ ปริมาณอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเช่นเดียวกันนะครับต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ปริมาณน้ำฝน เล็กน้อยเช่นกันนะครับประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับมิลลิเมตรแต่ว่าบางช่วงก็มีฝนตกหนักบางแห่งของอำเภอหาดใหญ่นะครับ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบ นะครับก็จะมี เมฆหมอกแล้วก็มีฝนตกบางแห่งนะครับ บางช่วงนี้ฝนตกหนักประมาณสองมิลลิเมตรนะครับสองมิลลิเมตรก็ ยังเล็กน้อยอยู่นะครับ มีเมฆหมอกนะครับอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศานะครับ ส่วนของวันจันทร์นะครับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็จะมี แดดจ้านะครับเริ่มมีแดดแล้วนะครับ ฝนยังมีปริมาณฝนเล็กน้อยอยู่นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ สูงสุดต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศานะครับ ในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง นะครับ ปริมาณ น้ำฝนลดลงนะครับ และแดดจ้านะครับ ฝนนี้ก็จะเบาบาง นะครับ ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม นะครับ ในส่วนของ มีฝนตกแดดจ้านะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ ปริมาณฝนก็เล็กน้อยแล้วนะครับ ก็นี้ก็จะเป็นการพยากรณ์อากาศ ประมาณ หก วันถึงวันพุธนะครับ ก็แต่ที่ต้องระวังก็ในช่วงที่ กล่าวไว้นะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ นี้ให้ มาดูในตาม เรดาร์นะครับของ แบบจำลองพยากรณ์อากาศนะครับ ให้ทั้งสองรูปแบบนะครับที่ จะเน้นในส่วนของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ในมุมมองของ ทางโซน แบบจำลองของโซนยุโรปเนี่ยก็จะเห็นว่าวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ช่วง เวลา สิบสามนาฬิกาเนี่ยนะครับ ปริมาณ สี สีแดงเข้มนะครับ สีชมพูเข้มเนี่ยนะครับ บริเวณ ทางจังหวัดสงขลานะครับ ที่อ่าวไทยนะครับ อำเภอหาดใหญ่ ก็ต้องระวังใน ปริมาณฝนหรือพายุในช่วงนี้นะครับ และก็วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ฝน หรือกลุ่ม พายุตัวนี้ก็จะ ออกนะครับ พัดไปยังทาง ด้านอันดามันนะครับ ช่วงที่ต้องระวังก็วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ อ่า สิบสี่ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเนี่ยนะครับ แล้วก็ฝนก็จะพัด ไปทางโซนนครศรีธรรมราช ชุมชุมพรนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ครับนี้ก็เป็นแบบพยากรณ์อากาศนะครับ หรือแบบจำลองพยากรณ์อากาศทั้งสองแบบนะครับ ทั้งรูปแบบของ จี เอฟ เอส ของสหรัฐนะครับ และก็แบบ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับของทางยุโรปนะครับ ซึ่ง ก็ยังไม่ตรงกันทีเดียวนะครับ ที่ ทางในโซนของ ของสหรัฐนะ จี เอฟ เอส เนี่ยก็จะไม่มีภาพ นะครับ หรือปริมาณน้ำฝนในช่วงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ นะครับ ที่จะชัดเจนนะครับ แต่ในทางของโซน แบบจำลองของโซนยุโรปนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะเป็น อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ เนี่ยครับก็จะ เน้นให้เห็นว่าในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ช่วงกลางคืนนะครับแล้วก็วันวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับก็จะมีปริมาณฝน ที่จะค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ ซึ่งนี้โดยรวมนะครับก็จะเป็นลักษณะให้เห็นดังภาพนะครับ สีเข้มๆ สีชมพูเข้มเนี่ยนะครับก็จะเป็นปริมาณน้ำฝนฝนตกหนักนะครับ มีพายุประมาณนี้นะครับ แต่ว่าทางของอุตุนิยมวิทยาของทางประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้ มีข่าว นะครับหรือแจ้งเตือนภัยต่างๆนะครับ เพราะว่าระยะเวลาในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้ยังห่างนะครับ ยังมีผล ทำให้อากาศนี่แปรปรวน หรือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะครับเป็นไป ได้ ค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนแปลงได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ได้มาเป็นการเตือนภัยล่วงหน้านะครับสำหรับท่านที่เดินทาง หรือจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับให้เฝ้าระวังไว้นะครับ ทั้งสองแบบนะครับที่เรานำมาให้ดูนะครับ สำหรับ ท่านที่ต้องการที่จะดูก็สามารถที่จะเข้ามา ดูในช่อง YouTube ได้นะครับ แล้วก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์ได้นะครับ ก็จะเป็นการพยากรณ์ อากาศแบบโดยรวมนะครับ ระยะเวลา เตือนภัย ห้าถึงหก วันนะครับ แล้วก็ ถ้ามี การเตือนภัยต่างๆ มีพายุ ฝนนะครับ ในพื้นที่ก็จะ นำ เข้ามาแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ต้องการ รู้นะครับ ในส่วนของฝนล่วงหน้านะครับ บริเวณไหนที่จะให้ปักหมุดนะครับ พยากรณ์อากาศก็ สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปได้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ